じゃあこちらです。<ペー> ํำบัดคือศาสตร์ที่ว่าด้วยการนำดนตรีมาประยุกต์ใช้เพื่อปรับเปลี่ยนพัฒนาและคงรักษาไว้ซึ่งสุขภาวะของร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมผ่านทางกิจกรรมดนตรีต่างๆอย่างมีรูปแบบที่ชัดเจน Thank you. สรางเสริมสมาธิช่วยในการผ่อนคลาย 2. ระดับเสียงมีทั้งระดับกลับปานกลางสูงระดับต่ำช่วยให้เกิดความรู้สึกสงบระดับปานกลางช่วยสร้างะเหียงในการควบคุมตนเองในควาสมสงบและเกิดสมาธิระดับสูงทำให้เกิดการเบ่งของกล้ามเนื้อช่วยกระตุ้นก้ามเนื้อได้ ทำนองเพลงช่วยในการระบายความรู้สึกส่วนลึกของจิตใจช่วยให้เกิดความริเริ่มสร้างสารรค์ช่วยลดความมิตกกังวล 4. การประสานเสียงช่วยในการวัดระดับอารมณ์ความรู้สึกช่วยแสดงพฤติกรรมออกมาเมื่อฟังต่างๆลักษณะเด่นของดนตรีบ,บําบัด 1. ประยุกเข้ากับระดับความสามารถของบุคคลได้ง่าย 2. กระตุบบรร้นการทำงาน,น,งานาองาของน,น้องหลายส่วน 3. กระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการทิการาน 4. ช่วยพัฒนาอารมณจิตใจ 5. ้าส่งเสริมพัฒนาการสร้างทักษะทางสังคมและการสื่อสาร 6. ให้การรับรู้มีความหมายสนุกสนานประสบผลสำเร็จในการบำบัด From my head to my toes. Can you show me how you point? Okay. Show how you point with me to parts of your body. Show me what you know. Look and show me where their head is. Watch it. Awesome. Can you show me your feet? That's your toes. That's right. Those, pointing those. those. How about your eyes? They're you. here. Awesome. Munching. Show me eyes. No, no, no. you yep. next? See? Oh, That's sweet. We did sweet. that one. We're walking. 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 Let's We're stay walking. Right here so in the Good job. flowers good We're smelling fire listen and fires munching what's our feet for 4 what, what are you doing it is full. What's that called? Oh, reaching. How about this one, Connor? Oh. Hands on for coughing. Oh. Good, Good job. All right, guess what we're going to do next? Sun goes down, the stars come out, and all I counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came.